วันนี้อิหร่านก็เตรียมการที่จะซัดกับ อิสราเอลเพราะว่าปัญหาเรื่องการกวาดล้างชาวปาเลสไตน์ในกาซา อิสราเอลต้องการยึดครองกาซาเพื่อเพื่อแหล่งพลังงานที่อยู่ในกาซาที่มีอย่างมหาศาลแล้วตอนนี้เศรษฐกิจของอิสราเอลก็กำลังแย่มากเพราะว่าสงครามยืดเยื้อมานาน ไม่สามารถเผด็จศึกได้ ยูเครนไม่ต้องพูดถึงครับรบมาสามปีกว่านี่ไม่มีวี่แววว่าจะชนะ นับยิ่งนานก็เท่าไรก็ยิ่งขาดทุน นะครับก็ต้องยากจนเศรษฐกิจพังไปเรื่อย แล้ววันนี้จีนมาทำแบบนี้นี่ อเมริกาก็คิดหนัก แต่จะถอยหลังก็ไม่ได้แล้วเพราะเดินมาไกลซะเหลือเกิน นั้นผมยิ่งเชื่อว่า สิ่งเดียวที่อเมริกาจะวัดกับจีนก็คือการวัดด้วยกำลังทางทหาร เพราะว่าในแง่ของเศรษฐกิจวันนี้พ่ายแพ้ย่อยยับอเมริกานี่ท่วมหัว ยังไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ ดังนั้นคนไทยครับต้องเตรียมตัวนะครับ ประหยัดได้ต้องประหยัดนะครับ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้วันนี้เงินสดมีความสำคัญมากที่สุด เก็บเงินสดไว้เยอะอย่าพยายามสร้างหนี้สร้างสิน นะครับต่อให้รัฐบาลกระตุ้นการบริโภคยังไงก็แล้วแต่ถ้าไม่จำเป็นอย่าบริโภคนะครับเพราะเห็นว่าท่านนายกหนูจะนำโครงการคนละครึ่งมาใช้อีก โครงการคนละครึ่งนี่ครับ มันเป็นภาพลวงตาเศรษฐกิจมันไม่ดีขึ้นมาจริงครับ แต่มันเป็นการต่อลมหายใจกับให้กับ เศรษฐี ประชาชนเอาเงินที่เก็บไว้เนี่ยมาส่วนหนึ่งแล้วรัฐบาลก็เอางบประมาณแผ่นดินอีกส่วนหนึ่งครับ ไป ใช้กับโครงการนี้แต่ว่าประชาชนได้ประโยชน์น้อยมาก เป็นการประคองธุรกิจเศรษฐีไม่ให้ล้มเท่านั้นเอง เออนะ แล้ววันนี้นะผมก็ไม่เชื่อแล้วว่ารัฐบาล ของคุณอนุทินจะไปรอด ถึงแม้ว่าจะพยายามนำนักวิชาการหลายๆคนบอกว่า น่าจะอยู่อย่างน้อยสิบเดือนนะครับ ไอ้เรื่องที่ ยุบสภาภายในสี่เดือนนี่เป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อเพ้อฝันเป็นไปไม่ได้ นะเป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้นพรรคส้มก็เตรียมแล้วกันนะว่าคุณจะรับผิดชอบยังไงดีกับการที่ประเทศนี้ ไม่สามารถยุบสภาได้ตามที่คุณได้พูดไว้ว่าคุณเลือกอนุทินเป็นนายกเพื่อจะยุบสภาภายในสี่เดือน แต่วันนี้นะครับหลายคนเริ่มวิเคราะห์มาแล้วตั้งแต่กระบวนการทั้งหลายแหล่ นับจนไปถึงกระบวนการยุบสภาเนี่ย จะต้องใช้เวลาอย่างน้อยสิบเดือน อ่าดังนั้นถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถ้าจะเส้นทางในการยุบสภาเนี่ยตามที่ ความคาดหวังของ พรรคส้มแล้วก็ที่คุณอนุทินให้สัญญาไว้เนี่ย เร็วสุดคือสิบเดือน ยังไงล่ะครับ เห็นไหม แทนที่พรรคส้มจะใช้โอกาสนี้ในการเข้าร่วมรัฐบาล แล้วก็เอากระทรวงสำคัญสำคัญมาดูแล ระยะเวลาอย่างน้อยสิบเดือนเนี่ยมันสามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างมากมายมหาศาลแต่คุณกลับโยนมันทิ้งไปซะ รัฐบาลถ้าอยู่ตามที่พวกเขาตกลงกันเนี่ยมีสิบเดือน ยกเว้นมันมีเหตุอุบัติเหตุทำให้รัฐบาลไปก่อนกำหนด อันนี้ไม่รู้ ถ้าจะไปก่อนกำหนดนี่ ไม่ได้เกิดจากการยุบสภาแต่เกิดจากการถูกสอย นะ เห็นไหมผมถึงบอกไงว่าวันนี้พรรคประชาชนเสียรู้แล้วครับ นะตกหลุมพราง เสียตีค่าโง่ตัวใหญ่ วันนี้ถ้าเกิดจะมีการยุบสภาก่อนกำหนดหรือรัฐบาลอายุสั้นกว่ากำหนดนี่จะไม่ได้เกิดจากสิ่งที่ พรรคส้มพยายามจะผลักดันแต่มันเกิดจากการที่ไปไม่รอดด้วยตัวของคุณอนุทินเองอย่าลืมนะหัวสวเขากระโดง มันคาคออยู่แล้วยังมีเรื่องราวอื่นอีกมากมาย นะที่ สามารถนำมาเล่นงานได้อยู่แล้ว ใช่ไหมก็มีอย่างเดียวคือชิงยุบสภา โดยตัวนายกอนุทินเองเพื่อจะหนีเรื่องจริยธรรม หรืออาจจะถูกสอยล่วง แต่ถ้าไม่โดนตรงนี้ ก็จะต้องอยู่ทำไปเนี่ยครับ แล้วถ้าเกิดว่าช่วงนั้นนั้นมีสงครามเข้ามารัฐบาลอนุทินก็จะรักษาการยาวไปเลยครับเพราะคงไม่มีใครมีอารมณ์ที่จะมาเลือกตั้ง และก็ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะเลือกตั้งด้วย และงานนี้ พรรคส้มเสียรู้ตีค่าโง่ตัวใหญ่ เออนะ ยิ่งสถานการณ์โลกพึมพำพึมพำแบบนี้นะ ผมเลยเกรงว่านะ อนุทินจะใช้โอกาสนี้ ในการยื้อซึ่งน่าจะเป็นผลเสียต่อประเทศนะ เพราะว่า เป็นรัฐบาลที่ ร่วมหลายฝ่ายมาก การแก้ปัญหาอาจจะไม่เป็นเสร็จเด็ดขาดประชาชนอาจจะต้องรอความหวังต่อไป แต่ถ้าจะถูกสอย ก็มีเหตุอยู่แล้วใช่ไหมครับ เรื่องของการละเว้น นะอย่าลืมครับคดีเขากระโดงเนี่ยนะครับ คำสั่งศาลสั่งมาแล้วให้คืนที่หลวง ซึ่งถ้าเกิดนายกไม่ดำเนินการตามคำสั่งศาลเนี่ยก็มีความผิดนะครับ นะผมไม่แน่ใจว่า มาตราอะไรจะขอดูนะครับจริงๆแล้วใน Google ก็มีนะครับ หากคำสั่งศาล ให้นายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่บางอย่าง หรือสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่แล้วนายกรัฐมนตรีไม่ปฏิบัติตาม อาจมีความผิดตามประมวลมาตรา หนึ่งห้าเจ็ดอันนี้เป็นเรื่อง ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเรื่องการละเว้น หรือว่าเรื่องของการใช้อำนาจหน้าที่ในทางไม่ชอบก็หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ นะแล้วก็ในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์วรรคสี่ นะครับวงเล็บสี่ประกอบมาตราหนึ่งหกศูนย์สี่แล้วก็วงเล็บห้า เป็นสาเหตุให้ความเป็น รัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวนะครับนะส่วนความผิดทางอาญา จะเป็นกรณีที่ศาลสั่ง นะครับนะ หากไม่ปฏิบัตินั้นเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงก็อาจนำไปสู่การสิ้นสุดการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ ความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายหนึ่งห้าเจ็ดนี่นะครับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับอ่าก็คือเนื้อหาว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานหรือพนักงานของรัฐ ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหน้าที่อันกฎหมาย บัญญัติว่าต้องกระทำแต่เว้นนะการปฏิบัติหน้าที่นั้น เสียโดยไม่มีเหตุอันสมควรต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับนะ เออ อันนั้นถ้าเกิดนายกนะครับวันนี้นะคำสั่งของศาล ออกมาแล้วว่า ใช้คืนที่ดิน นายกเองก็ดันมีที่ดินอยู่ที่เขากระโดงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือจะมีบ้านอยู่ที่บุรีรัมย์ นะดังนั้นการนี้ เฉพาะมาตรกฎหมายมาตรอาญาธรรมดาก็โดนหนึ่งห้าเจ็ด นะแต่ความผิดตามรัฐธรรมนูญนะครับความผิดตามรัฐธรรมนูญนี่ครับ มาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์วงเล็บสี่ นะครับแล้วก็ประกอบด้วยมาตราหนึ่งหกศูนย์วงเล็บสี่และห้า นะฉะนั้น ก็ มาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์คือความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุด ลงเฉพาะตัวด้วยเหตุจากขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตราหนึ่งหกศูนย์ เออมาตราหนึ่งหกศูนย์บอกว่านายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ใช่ไหมครับ มาตราหนึ่งหกศูนย์วงเล็บห้า นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต้องไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับ นะผมถึงบอกไงว่ามันไม่หมูหรอกครับ ผมเชื่อว่า คุณอนุทินโดนเอาเรื่องนี้มาเล่นแน่ นะครับเพราะว่าเรื่องของไม่ว่าจะการแต่งตั้งรัฐมนตรีเอง หรือการสมคบกับพรรคส้มเองเนี่ย และพรรคส้มเนี่ยสมคบกับคุณอนุทินในการตั้งรัฐบาลมิชอบ เห็นไหม ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ล้วนนำไปสู่ การผิดในข้อหาจริยธรรมร้ายแรง <laughs> ผมบอกแล้วไงว่า ผมเริ่มมีความสงสัย นะว่าอาจจะมีนายกมาตราห้านะ เพราะอะไรครับเพราะรัฐบาลไปไม่รอดไง ไม่ว่าจะเรื่องหัวสวไม่ว่าจะเรื่องของการตั้งรัฐบาลที่ไม่ชอบผมถึงเตือนไปแล้วว่า ความจริงพรรคประชาชนควรจะอยู่เฉยๆ นะครับควรจะอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ก็ไม่เชื่อผมอีกแล้ว นะครับ ถ้าเกิดเข้าร่วมรัฐบาลก็ยังมีเหตุผลนะว่าโอเคนะการเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยเพราะว่า ต้องการจะเข้าไปแก้ปัญหาในประชาชนเนี่ย นะ มันก็ยังพอรับได้อยู่ว่าคุณเนี่ยมีเจตนาบริสุทธิ์ เมื่อรัฐบาลมีอันเป็นไปนะมีการตั้งรัฐบาลใหม่แล้วคุณก็มีความจำนงที่จะมาช่วย เหลือประชาชนตามนโยบายที่ได้หาเสียงไว้จึงเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรียกเว้นนายกซึ่งหัวหน้าพรรค ที่จะเป็นแคนดิเดตนายกถูกตัดสิทธิ์ไปเนี่ยมันก็ยังมีเหตุนะครับที่ทำให้คุณเนี่ย เป็นเจตนาที่ไม่ได้ผิดเรื่องจริยธรรมเนี่ย อันนี้ที่มันซ้ำร้ายคือครับ ไปยกมือเขานะ เพื่อให้เขาได้เป็นรัฐบาลเพื่อจะไปยุบสภา เห็นไหมครับแล้วตัวเองก็ไม่ได้มีส่วนได้เสียเลยนอกจากอย่างเดียวคือครับต้องการจะตั้งรัฐบาลเพียงเพื่อการยุบสภาและแก้รัฐธรรมนูญซึ่งอาจจะเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองก็ได้ไหม เฮ้ยผมยอมเลยผมเชื่อแล้วนะว่าไอ้ฝ่ายกฎหมายของพรรค พรรคประชาชนนี่มันอ่อนจริงๆครับมันอ่อนมาตั้งแต่สมัย อนาคตใหม่ แล้วก็มาพลาดอีกทีตอนนี้เป็นพรรคก้าวไกลครับ แล้วตอนนี้ก็จะมาพลาดอีกทีในคำที่เป็นพรรคประชาชนเนี่ย ทั้งนี้คุณก็มีประเด็นสี่สิบสี่สสคาอยู่เนี่ย เห็นไหม ถึงบอกว่าโอ้ครับสงสารด้อมส้มนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหนุ่มสาวเหล่านี้ดื้อเหลือเกินครับดื้อดึง นะใครเตือนใครแล้วว่าอะไรก็ไม่ฟังครับอวดเก่งไง เอารอบนี้เอาเชื่อว่านะครับ ถ้าคุณอนุทินโดนนะ ส้มก็โดนแน่นอน เพราะมันโยงถึงกันได้ไง เนี่ยใช่ไหม ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ กระทำผิดนะนักรัฐมนตรี นะผู้ดำรงตำแหน่งเนี่ยต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับ ใช่ไหม นี่เพราะความอวดดีไงความดื้อรั้น ใช่ไหมจำได้ไหมพี่น้องที่ผมเคยเตือนว่าเฮ้ยอยู่เฉยๆ ผมอยากพรรคประชาชนอยู่เฉยๆผมเสียดายพวกคุณไงผมอยากได้คุณเป็นคู่แข่ง อย่างน้อยผมจะได้มีเป้าหมายในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยพรรคเศรษฐกิจนะครับผมอยากจะแข่งกับพรรคประชาชนนะ เพราะนโยบายเราเนี่ยนะเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงประเทศต้องการปฏิรูปประเทศเนี่ย ซึ่งผมไม่สามารถที่จะแข่งกับใครได้เลยยกเว้นพรรคประชาชนเพราะพรรคอื่นๆก็เป็นพรรคอนุรักษ์นิยมหัวโบราณพรรคบ้านใหญ่ ใช่ไหมผมถึงเอาใจช่วยพวกคุณเนี่ยผมไม่เคยกลัวคุณอยู่แล้ว นะผมอยากจะแข่งกับคุณ วันนี้หัวหน้าพรรคผมผมอยากให้หัวหน้าพรรคผมเนี่ยเดินเข้าสภาอย่างสง่างามมาตามวิถีทางของประชาธิปไตย ผมยังไม่เคยกลัวไงผมบอกแล้วว่าผมอยากจะสู้ ในสนามเลือกตั้ง ผมไม่ได้ดีใจนะที่คุณถูกยุบถูกตัดสิทธิ์อะไรกันแบบนี้ผมว่ามันไม่ค่อยมันเท่าไหร่ เออ นี่แหละครับ มองผมในแง่ร้ายทั้งที่ผมมีเจตนาดี นะครับ ผมเป็นคนหัวรุ่นใหม่นะผมไม่ชอบวิธีการผมก็บอกแล้วผมไม่เห็นด้วยกับการยึดอะไรนะยุบพรรค ผมไม่เห็นด้วยกับการตัดสิทธิ์ผมบอกไปแล้ว แต่พวกคุณก็ยังไปเล่นเกมเสี่ยง ใช่ไหม เออไหนๆเนี่ยครับ ถ้าเกิดจะทำงานเพื่อประชาชนเนี่ย เมื่อมีโอกาสคว้าไว้ก่อนครับไม่ใช่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือ เออ และยังมาให้สัมภาษณ์ด้วย ที่เลือกอนุทินเพราะต้องการให้เข้าไปยุบพรรคไม่ได้เลือกเข้าไปบริหารประเทศโอ้โห กูว่าคำพูดนี้จะเป็นปัญหานะครับ มันจะเป็นปัญหานะครับถ้าถูกนำไปตีความหมายว่าเฮ้ย คุณกำลังเล่นการเมือง โดยเอาบ้านเมืองเนี่ยนะมาล้อเล่นเนี่ย คุณไม่ได้สนใจเรื่องความเสียหายของบ้านเมืองเลยคุณโหวตเพื่อจะให้เขาไปยุบยุบสภาไม่ได้เขาไปบริหารประเทศ พูดออกมาได้ยังไง เออ